อ่ะ โอเคเลย นี่ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ว้าย ยุงเยอะ ยุงเยอะ เราวันนี้เรามาที่ไร่นะคะเพื่อนๆ <laughs> ว้าย ยุงเยอะ ยุงเยอะ ยุงเยอะมาก นี่ หน่อใหญ่ๆเลย มีสามหน่อพอได้กินอยู่นะคะเพื่อนๆ ดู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  ตายแล้วยุงเยอะ ยุงเยอะ นี่ ออกมาแล้ว หนึ่งหน่อ นี่ หน่อนี้ต้องรอนะคะ มันยังเล็กอยู่ รอ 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 หน่อหนึ่งนะคะ นี่อีกหน่อหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ว้าย ยุงเยอะ ตายแล้ว ยุงเยอะจังเลย ปาโถ นี่นี่ ช่วงหน้าฝนยุงก็จะเยอะๆหน่อยนะ นี่นี่นี่ หน่อนู้นเมื่อไหร่จะได้กิน ฮะ อีกสักอาทิตย์
รอไว้ให้มันใหญ่
ฮะ
รอไว้ให้มันใหญ่กัน
เออ ต้องรอให้ใหญ่หน่อยนึงนะ อืม
ไม่ต้องเอาเลี้ยงต้นด้วยสักหน่อสองหน่อ
นะ ใช่ เยอะมากจริงๆ ยุงอ่ะ แบ็คทำอะไรกินอะไรน่ะ แบ็คกินอะไรลูก แบ็คกินอะไรครับ กินอะไรครับ กินอะไรครับ เรียบร้อยสองหน่อ เห็นไหม ฟันให้เห็นเห็นเลย <coughs> นี่ แล้วเดี๋ยวเราก็ <coughs> เอาเปลือกออก นะคะ แล้วก็ <coughs> เอาไปต้ม หน่อไม้ตรงนะคะ เพื่อนๆ ไม่ต้องต้มนาน เออ ไม่ต้องต้มนานเลย อุ้ย ยุง โอเค เรียบร้อย เราแกงใส่อะไรดี <laughs> ใส่หมูเนาะ นี่ เรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปเราก็สับค่ะ เอามาสับเนาะ เดี๋ยวเรามาทำแกงกินกันเพื่อนๆ อ่อนมากๆ หลังจากสับเสร็จแล้วก็เอาไปต้มเพื่อนๆ